นี่ครับล่าสุดนะครับ เนื้อเด็ดเดียวเอามาทำเป็นเมนูหลังเลิกงานครับทุกคน นี่ ย่างมันไม่ทอดมันไม่อร่อยต้องกินย่างครับ ข้าวเหนียวห่อนๆครับสุดยอด ย่างหอมๆไฟจวดๆอืม แบบนี้ครับแซ่บๆ กำลังสุกครับ ข้าวห่อนๆ <coughs> ซี้นหลอดครับ หมกหน่อไม้ มาคำยังไงครับทุกคนนี่ อืม ครับ สุดยอดเขาว่าดีครับ หมกหน่อไม้ คุยคำยังไง อืม ให้ดูเข้าไป